สวัสดีครับวันนี้ท่านเรารับชมรายการ เอ เอ็ม ซี นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านไปรับชมการซื้อมือสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ของ Acer ในราคา พันห้าร้อย ครับ ต้องนั่งไปสถานการบางซื่อด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ไปติดตามรับชมกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ได้กลับมาเจอกันที่บ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้จอมาใช้แล้วนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เป็น Acer จอนี้ครับผมได้มาในราคา พันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นราคาที่ผมว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะ อันนี้ผมกำลังลองเข้าเกมอยู่นะครับ เล่นเกมนู่นนี่นั่นว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์มันเป็นยังไงครับ ผมลองดูมามันก็จอ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ที่ผมใช้ประจำนะ มันต่างมาก มันเป็นยังไงก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมขอลองเล่นนู่นนี่นั่นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาแบบรีวิวให้ดูนะครับ จอนี้มันนานแล้วแหละนะครับ เป็นจอรุ่นเก่าแต่ว่าผมได้มาจากเพื่อนนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นแหละนะครับ เป็นราคาที่ มันคุ้มค่ามากนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ วันนี้แค่มาทำ vlog ให้ดูนะครับ ว่าผมนั่งรถไฟนั่ง บี ที เอส นะครับ ไปลงหมอชิตแล้วก็ไป เอ็ม อาร์ ที เอ็ม อาร์ ที ไป สถานีกาบางซื่อนะครับ เพื่อไปเอาจอนี้จอเดียวนะครับ งั้นวันนี้ เอส เอ็ม ซี ที วี Game ใช่ไหมครับ สวัสดีครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆก็ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผม